สวัสดีค่ะ เด็กๆ กลับมาพบกันกับคุณครูออยอีกครั้งนะคะ ในบทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ในภาคเรียนที่สองนี้อีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สบายดีกันใช่ไหมคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในภาคเรียนที่สองนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างนั้น เด็กๆอย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ และสำหรับบทเรียนออนไลน์แรกในวิชาวิทยาศาสตร์นี้ คุณครูออยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆไปเรียนรู้พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ และเหมือนทุกๆครั้งเลยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้กัน เด็กๆจะต้องเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันให้พร้อมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนอุปกรณ์การเรียนกันอีกครั้งนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
หนึ่ง หนังสือเรียนรายวิชา วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี สสวท ป สอง เล่มหนึ่ง
สำหรับคาบเรียนนี้ เด็กๆ จะต้องดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรม รหัส สองศูนย์หนึ่ง เรื่องสมบัติของวัสดุออกมาบันทึกผลนะคะ
หรือถ้าหากเด็กๆคนไหนไม่สามารถดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรม รหัส สองศูนย์หนึ่ง เรื่องสมบัติของวัสดุออกมาบันทึกผลได้นั้น เด็กๆสามารถเขียนคำตอบของเด็กๆลงในกระดาษ เอ สี่ หรือในสมุดของโรงเรียนได้เลยนะคะ และ สาม อุปกรณ์การเรียนต่างๆของเด็กๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด หรือสีนะคะ
หลังจากที่เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆมาทำความเข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันเลยนะคะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดได้ สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลได้นะคะ
เมื่อเด็กๆทราบจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันแล้ว เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะว่า กิจกรรมในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรกันคะ
ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของวัสดุกันนะคะ
แล้วกิจกรรมในวันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้ด้วยวิธีการใดคะ
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ จะได้เรียนรู้เรื่องนี้ด้วยวิธีการสังเกตและการลงความเห็นจากข้อมูลนั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ เรียนรู้เรื่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆ สามารถทำอะไรได้บ้างคะ
เก่งมากค่ะเด็กๆ เมื่อเด็กๆ เรียนรู้เรื่องนี้แล้ว เด็กๆ สามารถอธิบายสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดได้นะคะ
หลังจากที่เด็กๆ เข้าใจจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับคาบเรียนนี้กันแล้ว เด็กๆ พร้อมที่จะไปทำกิจกรรม และไปเรียนรู้พร้อมกันกับคุณครูออยแล้วหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของวัสดุ พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ รอบตัวเรามีวัตถุหรือสิ่งของต่างๆมากมาย เช่น ของเล่นหรือของใช้ ซึ่งทำจากวัสดุต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ผ้า โลหะ พลาสติก ยาง เป็นต้นนะคะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่าวัสดุนะคะ
ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดอาจจะมีสมบัติที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันออกไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูออยจะพาเด็กๆมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุกันมากขึ้นนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดนั้น
เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะว่าวัสดุคืออะไร
เก่งมากค่ะเด็กๆ วัสดุก็คือสิ่งที่เรานำมาทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ ผ้า โลหะ เป็นต้นนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าวัตถุคืออะไรกันคะ อ่า ใช่แล้วค่ะเด็กๆ วัตถุก็คือสิ่งของต่างๆที่อยู่รอบตัวเรา เช่น กระเป๋า ดินสอ โต๊ะ เป็นต้นนะคะ เมื่อเด็กๆรู้จักวัตถุและวัสดุกันแล้ว ต่อไปเรามาทำความเข้าใจสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วัสดุชนิดที่หนึ่ง ไม้ ไม้มีสมบัติคือ มีความแข็งแรง ทนทาน
และสามารถดูดซับน้ำได้นะคะ แต่ต้องใช้เวลานานนะคะเด็กๆ
วัสดุชนิดที่สอง พลาสติก พลาสติกมีสมบัติคือ มีความยืดหยุ่น เหนียว มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้า ไม่ดูดซับน้ำ หรือกันน้ำได้ดีนั่นเองนะคะเด็กๆ วัสดุชนิดที่สาม กระดาษ กระดาษมีสมบัติคือ มีน้ำหนักเบา ไม่ทนทาน ฉีกขาดง่าย สามารถดูดซับน้ำได้ แต่ถ้าหากโดนน้ำนานๆ จะเปื่อยและขาดง่ายด้วยนะคะเด็กๆ วัสดุชนิดที่สี่ แก้ว แก้วมีสมบัติคือ มีความแข็ง ทนทานต่อการขูดขีด และไม่ดูดซับน้ำด้วยนะคะเด็กๆ วัสดุชนิดที่ห้า โลหะ โลหะ เป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน สามารถนำความร้อนและนำไฟฟ้าได้ดี โลหะไม่ดูดซับน้ำ แต่ถ้าหากโดนน้ำนานๆ อาจจะเกิดสนิมได้ เนื่องจากได้รับปฏิกิริยาเคมีที่มีน้ำ อากาศ หรือความร้อนเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้โลหะมีสมบัติแตกต่างไปจากเดิมนะคะ
วัสดุชนิดที่หก ผ้า ผ้ามีสมบัติคือ มีความอ่อนนุ่ม ยืดหยุ่นได้ และดูดซับน้ำได้ดีมากๆเลยนะคะเด็กๆ และวัสดุชนิดที่เจ็ด คือ ยาง ยางมีสมบัติคือ มีความเหนียว ยืดหยุ่นได้ดี ไม่ดูดซับน้ำ หรือกันน้ำได้ดี ไม่นำความร้อน และไม่นำไฟฟ้านะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ เด็กๆ พอจะรู้และเข้าใจเกี่ยวกับสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆรู้และเข้าใจกันแล้ว เด็กๆ มาทำกิจกรรมสำรวจความรู้ก่อนเรียน พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ
เด็กๆ คะ เด็กๆ สังเกตเห็นภาพเด็กคนนี้ไหมคะ เด็กคนนี้กำลังเดินท่ามกลางสายฝนใช่ไหมคะ แล้วเด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะ ว่าเด็กในภาพใช้วัตถุใดป้องกันตนเองไม่ให้เปียกฝนคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กในภาพใช้ร่ม เสื้อกันฝน และสวมใส่รองเท้ายางนะคะ แล้วเด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะ ว่าวัตถุเหล่านั้นทำมาจากวัสดุอะไรบ้างคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆ ร่มทำมาจากพลาสติกและโลหะนะคะ เสื้อกันฝนทำจากพลาสติก และรองเท้ายางทำมาจากยางนะคะ แล้วมีเด็กๆคนไหนบอกคุณครูออยได้บ้างคะ ว่าเพราะเหตุใดวัตถุเหล่านี้จึงนิยมทำมาจากโลหะ พลาสติก และยางคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ที่ร่มทำมาจากโลหะและพลาสติก ก็เพราะว่าโลหะมีความแข็งแรงทนทาน ส่วนพลาสติกมีสมบัติกันน้ำได้ดี
และมีน้ำหนักเบานะคะ ส่วนเสื้อกันฝนที่นิยมทำมาจากพลาสติก ก็เพราะว่าพลาสติกมีสมบัติกันน้ำได้ดี และมีน้ำหนักเบานะคะ และรองเท้ายางทำมาจากยาง ก็เพราะว่า ยางมีความยืดหยุ่นได้ดี และไม่ดูดซับน้ำนะคะ
เด็กๆ คะ จากบทเรียนออนไลน์ในคาบเรียนนี้ เด็กๆ จะสังเกตเห็นว่า วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติที่แตกต่างกันนะคะ
เช่น มีความแข็ง ยืดได้ งอได้ ผิวขรุขระ ผิวเรียบ มันวาว มีความใส และทึบนะคะ
จึงนิยมนำไปทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์ได้แตกต่างกันค่ะ เช่น เรานิยมใช้ผ้าที่มีสมบัติดูดซับน้ำได้ดี มาทำเป็นผ้าเช็ดตัว หรือใช้พลาสติกที่มีสมบัติไม่ดูดซับน้ำมาทำเป็นเสื้อกันฝนนะคะ การเลือกวัสดุไปทำเป็นวัตถุหรือสิ่งของต่างๆ เพื่อใช้ประโยชน์ เด็กๆ จะต้องพิจารณาจากสมบัติของวัสดุนั้นๆด้วยนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะ วัสดุบางอย่างที่ใช้งานแล้ว เรายังสามารถนำกลับมาใช้งานใหม่ได้อย่างคุ้มค่าด้วยนะคะ
แต่สำหรับกิจกรรมในวันนี้ คุณครูออยก็อยากจะฝากการบ้านให้เด็กๆกลับไปบันทึกผลการสำรวจความรู้ก่อนเรียน
จากใบกิจกรรมรหัส สองศูนย์หนึ่ง เรื่องสมบัติของวัสดุนะคะ แต่สำหรับเด็กๆคนไหนที่ไม่สามารถดาวน์โหลดและปริ้นใบกิจกรรม รหัส สองศูนย์หนึ่ง เรื่องสมบัติของวัสดุออกมาบันทึกผลได้นั้น เด็กๆไม่ต้องกังวลไปนะคะ เด็กๆสามารถเขียนคำตอบของเด็กๆลงในกระดาษ เอ สี่ หรือในสมุดของโรงเรียนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูตัวอย่างการบันทึกกิจกรรม ใบกิจกรรมรหัส สองศูนย์หนึ่ง เรื่องสมบัติของวัสดุ พร้อมกันกับคุณครูออยได้เลยนะคะ เด็กๆคะ จากใบกิจกรรมรหัส สองศูนย์หนึ่ง เด็กๆจะต้องดูภาพแล้วบอกว่าวัตถุในภาพทำมาจากวัสดุชนิดใด และมีสมบัติอย่างไรนะคะ เด็กๆมาดูข้อที่หนึ่งพร้อมกันกับคุณครูออยเลยนะคะ จากข้อที่หนึ่ง รูปภาพนี้คือรูปกระทะใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆคนไหนบอกคุณครูออยได้บ้างคะ ว่ากระทะทำมาจากวัสดุชนิดใด
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ กระทะทำมาจากโลหะและพลาสติกนะคะ เด็กๆ จะต้องเขียนคำว่าโลหะและพลาสติกลงในตารางช่องวัสดุที่ใช้ทำกันนะคะ จากนั้นเด็กๆมาดูกันต่อนะคะ ว่าโลหะและพลาสติกเป็นวัสดุที่มีสมบัติอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ โลหะเป็นวัสดุที่มีความแข็งแรง ทนทาน นำความร้อนได้ดี จึงนิยมนำมาทำกระทะนะคะ ส่วนพลาสติกเป็นวัสดุที่มีสมบัติไม่นำความร้อนนะคะ จึงนิยมนำมาทำเป็นด้ามจับกระทะค่ะ แล้วเด็กๆ อย่าลืมเขียนสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำวัตถุลงในตารางช่องสมบัติของวัสดุที่ใช้ทำกันด้วยนะคะ เด็กๆ คะ วัตถุชนิดที่สองคืออะไรกันคะ เก่งมากค่ะ วัตถุชนิดที่สอง ร่มนะคะ แล้วร่มเด็กๆคิดว่าทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆ ร่มทำมาจากพลาสติกและโลหะนั่นเองค่ะ เด็กๆจะต้องเขียนคำว่าพลาสติกและโลหะลงในตารางช่องวัสดุที่ใช้ทำกันด้วยนะคะ
จากนั้นเด็กๆมาดูกันต่อนะคะ ว่าโลหะและพลาสติกเป็นวัสดุที่มีสมบัติอย่างไร จึงนิยมนำมาทำร่มนะคะ ใช่แล้วค่ะ โลหะมีความแข็งแรง ทนทาน ส่วนพลาสติกมีน้ำหนักเบา กันน้ำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเขียนสมบัติของโลหะและพลาสติกลงในตารางช่องสมบัติของวัสดุนะคะ เดี๋ยวเด็กๆมาดูกันอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ สำหรับข้อที่สามนี้ เด็กๆบอกคุณครูออยได้ไหมคะ ว่าวัตถุในภาพนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ ลูกฟุตบอลนั่นเองค่ะ และลูกฟุตบอลเด็กๆคิดว่าทำมาจากวัสดุชนิดใดคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆ ลูกฟุตบอลทำมาจากยางนะคะ เด็กๆ อย่าลืมเขียนคำว่า ยาง ลงในตาราง ช่องวัสดุที่ใช้ทำลูกฟุตบอลกันด้วยนะคะ จากนั้นเด็กๆ มาดูกันต่อนะคะ ว่ายางเป็นวัสดุที่มีสมบัติเป็นอย่างไร ใช่แล้วค่ะ ยางเป็นวัสดุที่มีสมบัติมีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องเขียนสมบัติของยางลงในตารางช่องสมบัติของวัสดุนะคะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เด็กๆ พอจะเข้าใจการบันทึกผลการทำกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นข้อที่สี่และข้อที่ห้าคุณครูออยจะให้เด็กๆกลับไปทำกันต่อให้เสร็จเรียบร้อยกันด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆทำการบ้านสำหรับคาบเรียนนี้กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพการบ้าน พร้อมแนบไฟล์ส่งเข้ามาที่แพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันและเวลาที่โรงเรียนกำหนดให้ด้วยนะคะ และถ้าหากเด็กๆคนไหนอยากจะศึกษาเรื่องสมบัติของวัสดุเพิ่มเติม เด็กๆสามารถศึกษาได้จากใบสรุปความรู้ เรื่องสมบัติของวัสดุ หรือสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้จากคลิปวิดีโอจากลิงก์ที่คุณครูออยได้แนบไว้ให้ได้เลยนะคะ สำหรับบทเรียนออนไลน์ในคาบนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ คุณครูออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆกลับมาพบกันกับคุณครูออยอีกครั้งในบทเรียนออนไลน์ครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ